สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไร้เงาไฮโซแชมป์ไกล่เกลี่ยคดีทำร้ายรัศมีแขศาลสั่งบังคับฟ้องคดีเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสี่ มิถุนายนรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นนักแสดงชื่อดังพร้อมนายไพศิษฐ์ชาครานนท์ทนายความเดินทางมาที่ศาลแขวงพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเพื่อไต่สวนมูลฟ้องในคดีถูกไฮโซแชมป์จิรัตน์เพชรนันทวงศ์ทำร้ายร่างกายในสถานบันเทิงเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน หกสาม ที่ผ่านมาหลังเข้าพบศาลเป็นเวลาหลายชั่วโมงในช่วงบ่ายรัศมีแขพร้อมทนายเดินทางกลับออกมาโดยนายไพศิษฐ์ทนายความเปิดเผยว่าในวันนี้ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องและไกล่เกลี่ยคดีซึ่งเป็นการฟ้องแยกจากสำนวนของพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาแต่จำเลยหรือคู่กรณีไม่ได้เดินทางมาพบศาลแต่อย่างใดซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของจำเลยตนจึงได้ไต่สวนและเบิกความเรียบร้อยโดยศาลท่านมีคำสั่งบังคับฟ้องและนัดครั้งต่อไปในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ เป็นการนัดสอบคำให้การและตรวจพยานส่วนกรณีที่จำเลยไฮโซแชมป์ได้ฟ้องหมิ่นประมาทที่ศาลอาญารัชดากับรัศมีแขและมดดำคชาภาตันเจริญก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายโดยหลังจากเกิดเหตุที่ผ่านมาก็ไม่ได้พูดคุยหรือได้รับการติดต่อกับฝั่งคู่กรณีแต่อย่างใดด้านรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นกล่าวว่าไม่ขอเปิดเผยอะไรมากเนื่องด้วยจากสื่อสารและภาษาหากพูดออกไปอาจจะเกี่ยวข้องและกระทบไปถึงคดีได้อย่างไรก็ตามรายละเอียดส่วนของคดีทั้งหมดนั้นขอให้ทนายความเป็นผู้ชี้แจงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ